สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ พี่ย่ากลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณก่อนก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับคนที่ <laughs> ให้การติดตามรับชมนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอต่างๆที่ย่า ทำมาเนาะตั้งแต่ทำแบบ เป็นคลิปเป็น EP ต่างๆ รวมถึงในแฟนเพจที่ติดตามนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของการอธิบายเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ย่าทำอยู่นะคะ ธุรกิจ GDI นะ บริษัท GDI นะคะ กับทีมงาน 21millionaire ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เดี๋ยวย่าเตรียมสไลด์มาด้วยเพื่อจะให้คุณเนี่ยอธิบายให้คุณเนี่ยได้ฟังการอธิบายได้เคลียร์มากยิ่งขึ้น วันนี้ตามหัวข้อเลยค่ะ เผยที่มาของรายได้ธุรกิจออนไลน์ GDI ก่อนที่จะไปเผย ที่มาของรายได้ตรงนั้นอย่างหนึ่งค่ะ เราต้องมาปูพื้นบางอย่างนิดนึง และขอให้คุณติดตามตั้งแต่เริ่มต้นว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่งได้อาจจะเขียนโชว์ไว้ข้างๆก็แล้วกันเนาะให้เราได้ดูว่ามันมีหัวข้อนี้อยู่ ไม่เสียเวลาค่ะ ไปเริ่มกันเลย รู้จักพื้นฐานของ MLM ทำไมต้องให้รู้จักเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าจะเจาะประเด็นนี้ก็แล้วกัน ย่าจะไม่พูดถึง วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องของธุรกิจเครือข่ายต่างๆกับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ยังไง ย่าจะไม่อธิบายตรงนี้ละนะคะ เพราะว่าเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้หลายคลิป แล้วก็ทางระบบก็มีห้องประชุมไว้สอนเราตรงนี้ด้วย ให้เห็นถึงความแตกต่าง ให้มีความรู้เรื่องของแชร์ลูกโซ่นะคะ เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากโดนเป็นเหยื่อเนาะในเรื่องของพวกมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ ขอให้คุณศึกษาเยอะๆก่อนที่จะพาตัวเองเข้าไปก็แล้วกัน อันนี้ด้วยความห่วงใยตั้งแต่เริ่มต้นก็แล้วกันนะคะ เผื่อใครเจอหรือว่ากำลังสุ่มเสี่ยงนะคะ ศึกษาให้เยอะๆก่อนนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าธุรกิจเครือข่าย เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้แบบทวีคูณได้ยังไงนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงสร้างร้าน ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงหาทำเล เสี่ยงฝนตกน้ำท่วมขัง เสี่ยงจ้างพนักงาน หรือเสี่ยงขาดทุนมหาศาลนะคะ ธุรกิจเครือข่ายมันเหมาะกับเรายังไง โดยที่เรายังคงเป็นพนักงานประจำอยู่ เป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ ธุรกิจเครือข่ายที่มันเป็นออนไลน์จริงๆเนี่ย มันเหมาะกับคุณกับคนที่ทำงานอยู่ในสถานะประเภทนี้ สถานะ เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงาน เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ มันเหมาะยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จริงๆมันก็คือการตลาดรูปแบบหนึ่งค่ะ การตลาดไม่ใช่การโปรโมทโพสต์เว็บนะคะ ไอ้พวกนั้นเรียกว่าวิธีการนะคะ การตลาดก็คือ เขาเรียกว่าเป็นโมเดลเนาะ โมเดลหลักของการตลาดก็คือการเคลื่อนสินค้าจากผู้ผลิตเนี่ยไปยังผู้บริโภคดูภาพตามนะคะ ซึ่งตอนนี้วันนี้ย่าจะให้คุณเนี่ยเป็น C1 ก่อน สมมุติว่าคุณเนี่ยซื้อสบู่มา1กล่อง 1 ชิ้นแล้วลองใช้ดู เฮ้ยใช้ดีมากเลยก็เลยบอกต่อไปยัง C2 ถูกไหมคะ C2 ก็ลองใช้ดูเฮ้ยมันน่าสนใจแบ่งครึ่งกับ C1 มา เฮ้ยไปซื้อมาเต็มก้อนดีกว่ากับผู้ผลิตถูกไหมคะ ก็ไปซื้อมานะคะ C2 ก็ใช้ของตัวเองเต็มๆเลย คราวนี้ก็เป็นไงคะ ใช้ดีบอกต่อไปยัง C3 C4 เหมือนกันค่ะ C3 C4 ก็เลยแบบเฮ้ยลองใช้ดูซิลองไปซื้อมาใช้นะคะเป็นไงคะ C3 C4 ก็ซื้อมาใช้โดยที่ผู้ผลิตเนี่ยไม่ได้ลงมาขายให้กับ C3 C4 เลยสินค้าเคลื่อนตัวเร็วมากเลยนะคะเคลื่อนจากใครคะเคลื่อนจาก C1 ถูกไหม เกิดจากการบอกต่อเมาส์มอยเมาส์มอยนั่นเองนะ C1 ก็ไม่ได้มี C2 เป็นเพื่อนคนเดียวนะ C1 ก็จะมี C5 เนี่ยเป็นเพื่อนด้วยก็จะไปบอก C5 C5 ก็อาจจะไปบอก C6 C7 อะไรก็ว่าไปถูกไหมคะวันดีคืนดีมีนักธุรกิจเครือข่ายเขามองเห็นว่าเฮ้ยธุรกิจอย่างเงี้ยมันน่าสนใจว่ะมันมีการเคลื่อนสินค้าที่เร็วมากเลยนะโดยการสร้างเครือข่ายแค่นั้นเองก็เลยเกิดเป็นการตลาดหลายชั้นนะคะหรือในทางศัพท์ธุรกิจเขาจะเรียกเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือว่า Multi Level Marketing นะคะหรือว่า MLM นั่นเองมาถึงข้อที่2อยากสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย กับบริษัท GDI ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจเครือข่ายแต่ไม่อยากจะเอาสินค้าไปขายใครนะคะแล้วก็ไม่อยากทำงานแบบชวนคนหรือว่าไปโน้มน้าวคนให้เข้าไป ประชุมสถานที่นอกสถานที่อะไรก็ตามแต่เนี้ยนะคะขอให้คุณทำแค่4ข้อคุณยึดหลัก4ข้อนี้ก่อนเพราะ4ข้อนี้จริงๆทำได้ทุกเครือข่ายนะคะขอให้เป็นเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์สามารถทำได้หมดลองติดตามกันดูนะคะและย่าขอโยงเข้าในส่วนของธุรกิจ GDI ด้วยเพื่อให้คุณที่สนใจจริงๆเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นเราทำแค่4ข้อแค่นั้นเองค่ะเมื่อคุณสมัครสมาชิกแล้ว ถ้าเกิดคุณสนใจในธุรกิจนั้นคุณสมัครเข้าไปนะคะเสียค่าสมัครสมาชิกไหม บางบริษัทเนี่ยมีนะคะส่วน GDI เนี่ยไม่มีค่าสมัคร เมื่อคุณเป็นสมาชิกแล้วค่ะคุณจะได้สิทธิ์ด้วยสำหรับ GDI เนาะคุณจะได้สิทธิ์ทดลองฟรี7วันโดยไม่มีการชำระเงินใดทั้งสิ้นคุณจะชำระเงินอีกทีคือหลัง7วันเงินที่ว่าคืออะไรคะเป็นการลงทุนทุกเดือนนะคะเดือนละเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่แพ็กเกจเดี๋ยวจะว่ากันใน part ถัดไปเนาะ คุณลงทุนในสินค้าที่ว่าก็คือเป็นเว็บไซต์แพ็กเกจหรือว่าเป็นสินค้าประเภท digital product เมื่อ พูดง่ายๆคือเอาสินค้าเนี่ยไปใช้ทำอะไรใช้ในการทำสร้างเครือข่ายนั่นเองนะคะเครือข่ายที่เอามาเนี่ยเกิดจากการที่เราแนะนำหรือว่าการสปอนเซอร์นั่นเองนะคะอันที่3คือคุณต้องสปอนเซอร์เป็นแล้วก็แนะนำเป็นอันที่4คือเมื่อแนะนำเขามาแล้วคุณต้องสอนให้เป็นด้วยสอนคนที่สปอนเซอร์มานะคะสอนยังไงทั้ง4ข้อนี้ทาง 21เตรียมเครื่องมือไว้สอนคุณเรียบร้อยแล้วทุกอย่างสอนผ่านออนไลน์หมดนะคะ4ข้อนี้คำถามคือสอนอะไรดีสอนให้เขาสมัครเป็นใช้สินค้าเป็นแล้วก็แนะนำเป็นหรือพูดง่ายๆคือสอนให้เขาใช้ระบบเป็นนั่นเอง ใช้ system เป็นนะคะ ถูกไหมเมื่อเขาใช้ระบบเป็นมันก็หายห่วงละถูกไหมคะทีนี้ ประมาณนี้เนาะตามภาพนะคะภาพประกอบ คราวนี้ปัญหาก็คือแล้วเราจะสามารถสร้างรายได้ได้ยังไง เราจะต้องสปอนเซอร์คนมาเป็นร้อยหรือเปล่าถ้าเกิดอยากจะมีรายได้7หลัก6หลัก7หลักเอาง่ายๆไม่ต้อง7หลักก่อนเอาแบบ 30,000 ต้นๆให้มากกว่าเงินเดือนเราอยากจะมีรายได้ 50,000 บาทต่อเดือนเนี้ยเราจะต้องสปอนเซอร์คนเป็น10เป็นร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันทีละตอนก่อนนะคะขอให้ตั้งใจมากๆอย่างที่ย่าบอกว่าวันนี้4 step ที่เราต้องทำเนี่ยทำให้เป็นประจำค่ะทำวนไปแล้วคุณจะมีรายได้แบบแรงทวีคูณคุณจะเห็นแรงเหวี่ยงของรายได้เนี่ยเยอะเยอะมากจากการที่สร้างเครือข่ายเข้ามาซึ่งเราจำเป็นต้องสร้างคนเป็นร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้ถ้าเราสมัครเข้าไปแล้วแล้วก็ใช้สินค้าทำการสปอนเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 21เรียนรู้จาก 21เรียบร้อยแล้วเราก็รู้แล้วว่าการสปอนเซอร์ต้องทำยังไงบ้างเริ่มต้นให้คุณเริ่มจาก2ก่อนค่ะสปอนเซอร์คนออกเข้ามาเนี่ย2คนคนแบบไหนที่จะเข้ามาไม่จำเป็นจะต้องไปโน้มน้าวใครค่ะถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจตั้งแต่ต้น มันจะเป็นการดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานร่วมกับคนที่เขาอยากจะ สร้างรายได้กับเราจริงๆอยากจะทำงานออนไลน์กับเราจริงๆให้เขาเดินมาหาเราแต่มันมีกลยุทธ์หลายๆอย่างที่ทางระบบจะสอนให้นะคะสมมุติว่าเราเจอ2คนนี้แหละ เราก็สอนค่ะเมื่อแนะนำ2คนนี้มาใช่ไหมคะเราก็สอนเลย สอนให้เขาเนี่ยทำได้เหมือนเราก็คือไปสปอนเซอร์2คนก็จะกลายเป็น4 คนนี้ก็จะถูก2เนี่ยสอนมา เราก็สอน2คนเนี้ยไปบอก4นะว่าให้ไปสร้างคนละ2ถูกไหมคะ พอ4คนนี้ก็ไปบอก8ว่าให้สร้าง กันคนละ2ก็จะกลายเป็น16ถูกไหมทันนะคะจะทำให้เราสามารถมีโครงสร้างทั้งหมดในองค์กรตอนนี้30คนละ ถูกไหม16บวก8บวก4บวก2กลายเป็น30 30คนนี้ไม่ได้เกิดจากการที่เราไปสปอนเซอร์เขามาไม่ได้เกิดจากการที่เราไปหาไปชวนเขามานะคะแต่เกิดจากการที่เราเนี่ยสปอนเซอร์2คนแรกมาแล้วสอนเขาให้ทำได้เหมือนเราคือทำกันคนละ2แค่นั้นเองเพื่อให้ความรวดเร็วมากขึ้น3 4เนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูตามภาพหรือว่า capture ไว้แล้วก็ไปนั่งคิดดูนะว่าใช่หรือเปล่านะคะมาที่5กันเลยดีกว่าวันนี้คุณเรียนรู้วิธีการสร้างเครือข่ายให้ได้คนเอาจริงมา5คน นะคะเมื่อคุณสร้างเสร็จแล้วระหว่างที่คุณสร้างเนี่ยรายได้ก็จะทวีคูณมากขึ้น ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ5คนนี้ เหมือนกันเลยค่ะเราสอนให้เขาเนี่ยสร้างกันคนละ5ก็จะกลายเป็น25 25คนเนี้ยเราก็ให้5คนเนี้ยไปสอน25คนบอกว่าเฮ้ยแกสร้างกันคนละ5นะ สร้างแล้วก็สอนเขาคนละ5นะคนละ5นะ นี่คือทั้งหมด นะคะอันนี้จะไม่คำนวณเป็น เป็นทีละจุดให้นะคะให้เห็นภาพชัดเจนนะคะทีนี้ทั้งหมดเนี้ยจะทำให้เรามีองค์กรเกิดขึ้นทั้งหมด780คนค่ะ แถวนี้นะ780คนนี้ไม่ได้เราสร้างคนเดียวนะคะ เกิดจากการที่ เราเริ่มต้นเนี่ยสปอนเซอร์5คนแล้วก็สอนเขาทำกันคนละ5แค่นี้เอง780คำถามคือ780เนี่ยจะทำให้เรามีรายได้7หลักได้จริงๆเหรอ เดี๋ยวค่อยมาว่า part ถัดไปแต่ตอนนี้คุณสังเกตนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องสปอนเซอร์คนเป็นร้อยเลยก็สามารถมีทีมงานเกิดขึ้นทั้งหมด700กว่าคนแล้วอะ คำถามคือไอ้780เนี่ยจะทำให้เรามีรายได้หลักแสนหลักล้านได้จริงๆหรือเปล่า มาดู part ถัดไป ก่อนจะไปดู part ถัดไปค่ะ เป็นเรื่องของคำนวณรายได้ขอเบรกไว้ก่อนนะเรามาดูเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนก่อนเพื่อให้ง่ายในการคำนวณนะคะ GDI มีการลงทุนทั้งหมด2แบบคือแบบ basic กับแบบพรีเมียมแบบ basic เนี่ยลงทุนเดือนละ300กว่าบาท350บาท นะคะหรือว่า10เหรียญคือ10เหรียญเท่าเดิมอะแต่ว่าค่าเงินบาทไทยเนี่ยคุณลองเอาไปคูณปัจจุบันน่าจะอยู่ที่เวียงๆนะคะประมาณ34กว่าๆ35 36และขอใช้ค่ากลางประมาณ35ก็แล้วกัน นะก็ตีว่าประมาณ350บาทไทยต่อเดือนนะแบบพรีเมียมก็คือ ประมาณ 1,800 กว่าบาท เอา35ไปคูณเหมือนกันนะคะ นี่คือการลงทุนคุณลงทุนเท่าเดิมเลยคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ไม่ว่ากันแต่คุณจะได้ลงทุนแค่เท่าเดิม วันนี้คุณมีรายได้700กว่าบาทต่อเดือนจากธุรกิจนี้คุณก็ลงทุน50เหรียญลงทุน 1,800 ถ้าเกิดคุณมีรายได้หลักหมื่น 18,000 ต่อเดือนคุณก็ลงทุนแค่ 1,800 คุณมีรายได้7หลักต่อเดือนเดือนละล้านคุณก็ลงทุน 1,800 เท่าเดิม นี่คือในธุรกิจ GDI นะคะทีนี้มาดูเรื่องของผลตอบแทนกันบ้างถ้าเกิดเป็นแบบ basic มันแตกต่างกันเรื่องของ คือรายได้เนี่ยจะแตกต่างเร็วหรือช้าเนี่ยหรือว่ามากหรือน้อยเนี่ยแตกต่างกันอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ1เครือข่าย2แพ็กเกจที่เลือก3ความมุ่งมั่นความตั้งใจความขยัน นะคะตามที่เห็นเลยถ้าเกิดเป็น basic เนี่ยไม่ว่าชั้นไหนก็ตามคุณสปอนเซอร์เข้ามากี่คนก็ตามหรือว่า downline คุณสปอนเซอร์คุณมากี่คนก็ตามทุกการตัดเงินทุกการชำระเงินของพวกเขาคุณจะได้1เหรียญต่อคนต่อเดือนนะคะส่วนพรีเมียม downline ชั้นที่1ของคุณที่เขามาสมัครกับคุณเนี่ยถ้าเกิดเขาตัดสินใจเป็นพรีเมียมเหมือนคุณ คุณเป็นพรีเมียมแล้วเขาเป็นพรีเมียมคุณจะได้15เหรียญก็คือตกประมาณสัก500แล้วกันนะ น่าจะเกือบๆ500นะคะทีนี้ส่วนชั้น2ลงไปเนี่ยทุกการตัดเงินจะได้คนละ5เหรียญ ไปคำนวณเอาเองนะว่าเท่าไหร่นะคะ เป็นอย่างนี้เรื่อยไปกรณีนี้คือคุณเป็นพรีเมียมทุกอย่างทำงานเหมือนกันค่ะทำงานเหมือนกันเหนื่อยเท่ากันแต่พรีเมียมเยอะกว่าอยู่แล้วนะแล้วส่วนใครที่คิดว่า วันนี้ถ้าเกิดว่าใครขยันหน่อยเนาะต้องบอกว่าในธุรกิจ GDI เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขยันหน่อยค่ะ รายได้คุณสามารถแซงคนที่มาก่อนได้หรือง่ายๆคือแซงสมมติว่าคุณอยู่ชั้น5ก็แล้วกันแต่คุณมีทีมงานองค์กรเยอะกว่าคุณเป็นพรีเมียมด้วยคุณมีเครือข่ายเยอะกว่าโดยเฉพาะเครือข่ายชั้นที่1เยอะกว่าและชั้นที่1ก็สอนชั้นที่2ให้ทำเครือข่ายกันคนละ5คนละ5เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณขยันแล้วก็ทำได้ success จริงๆเนี่ยคุณสามารถแซงดาวแซง upline ของคุณก็ได้แซงคนที่มาก่อนก็ได้ไม่ว่าจะอยู่สายงานไหนก็ตามคุณก็สามารถแซงได้เหมือนกันนี่คือความแฟร์ของธุรกิจ GDI ในรูปแบบของเครือข่าย นะคะ การคำนวณรายได้เนาะ เมื่อกี้จำตัวเลขนี้ได้ใช่ไหมคะคุณใช่ไหมคะเราเริ่มกันเลยนะถ้าเกิดคำถามเมื่อกี้ค้างไว้ว่า780คนนี้จะทำให้เรามีรายได้7หลักได้จริงๆหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะวันนี้ GDI จ่ายเงินเดี๋ยวนะวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นพรีเมียมแล้วทุกคนเป็นพรีเมียมหมดจริงๆเนี่ยตรงนี้ต้องคูณ15ถูกไหมชั้นที่1จำได้ไหมคะเมื่อกี้ ใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปหน้าคำนวณหน้าแผนการลงทุนตะกี้เนาะ การจ่ายเงินอ่ะ แต่ตอนนี้คือย่าขอคิดในราคาไม่ใช่คิดในราคาคิดทั้งหมดเป็น5เหรียญก็แล้วกันคูณ5เหรียญก็แล้วกัน ได้ไหมคะเพื่อให้ง่ายมากขึ้นเนาะแต่จริงๆงานชั้นที่1เขาคิด15เหรียญต่อคนถูกไหมคะ780ถ้าเกิดทั้งหมดเป็นพรีเมียมหมดแล้วก็เราเป็นพรีเมียมด้วยนะคะเราก็เอา5เหรียญคูณเข้าไป780ใช้เครื่องคิดเลขนิดนึงคูณ5เท่ากับ 3,900 เหรียญ ใครไม่ทันดูไว้ก็ได้นะคะไปคิดเองทีหลังก็ได้เนาะ 3,900 เหรียญโอ้ย 3,900 เหรียญคูณอยากจะรู้ว่าเงินบาทไทยเท่าไหร่คูณ35เข้าไป 136 500 เป็นไงคะ 130,000ถึงล้านแล้วยังถึง7หลักหรือยัง2เดือนยังไม่ถึง7หลักเลยถูกไหมทีเนี้ยทำไมทำไงดีอย่าลืมว่า GDI เนี่ยจ่ายผลตอบแทน5ชั้นนะคะแต่ที่ย่าเขียนให้คุณดูตรงนี้เนี่ยมันกี่ชั้นคะ4ชั้นเอง4ชั้นได้แสนกว่าเรามาทำให้ครบทั้ง5ชั้นดีไหมคะ อ่ะมาต่อกันเลยเนี่ยเราก็สอนต่อๆกันไปสอน5คนนี้ให้ไปทำกันคนละ25 25คนนี้สอน สร้างคนละ5กลายเป็น125 25คนนี้ก็สอน125ให้ทำคนละ5ก็จะได้625 625ทำกันคนละ5ได้เท่าไหร่คะ625คูณ5 3,000มาต่อตรงนี้นะ 3,125นั่นเองทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยบวกกันได้780 780บวกคนใหม่ที่เข้ามาทีมงานชุดใหม่ที่เข้ามาจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 3,905 เหรียญถูกหรือเปล่า บวกไม่แน่ใจ อ่ะ 3,905 เหรียญ 3,000 โทษค่ะ 3,905 คน 3,905 คนเนี่ย สมมุติเป็นพรีเมียมหมดก็คูณ 5 เข้าไป จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 1,905 โทษค่ะ 19,525 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยค่ะ คูณ 35 เข้าไป 683 683 375 บาทไทย เป็นไงคะ ทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดทั้ง 3,905 คนเนี่ย เราไม่ได้สปอนเซอร์เองทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้ทำงานกับพวกเขาทั้ง 3,000 กว่าคน แต่เราทำงานกับคนแค่ 5 คนเอง สปอนเซอร์เขาเข้ามา คัดกรองคนที่ใช่เขาเข้ามาค่ะ นะคะ คราวนี้ เป็นไงคะ ได้ 600,000 กว่า ทำงานกับคนแค่ 5 คนเอง กี่ปีอ่ะ ของย่าได้ตั้งใจไว้ประมาณ 4-5 ปี ถามว่าตอนนี้ย่าได้หรือยัง คนที่พูดทำได้หรือยัง ยังค่ะ เพราะย่าเพิ่งมา ต้องบอกว่าอย่างนี้ ย่าเพิ่งมา get กับแนวทางนี้เมื่อประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็เลยต้องขยันให้มากขึ้น เพราะว่าต้องบอกว่ามีทีมงานหลายๆคนที่มาหลังเรา แต่สามารถมีรายได้แบบ peak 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 อ่ะ นะคะ เขาสามารถทำได้ นี่ถึงบอกว่าเขาขยันหน่อย ถ้าเกิดว่าเราขยันหน่อย เราสามารถแซงรายได้คนที่มาก่อนได้ ถามว่าตัวย่าถึงหรือยัง ยังไม่ถึงค่ะ เพราะว่าการทำธุรกิจเครือข่ายมันต้อง เกิดจากการสร้างถูกไหมคะ สร้างเครือข่ายเข้ามา การสร้างมันก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความตั้งใจ ทุกวันนี้ย่าก็ยังเดิน ต้องบอกว่าเดินอยู่บนถนนเส้นทางการสร้าง passive income อยากมีรายได้ไหลเข้ามาตลอดต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตนะคะ จะทำได้ยังไง ขอให้คุณตั้งใจตรงนี้เนาะ คุณจะนั่งดูความสำเร็จของคนอื่นในขณะที่คุณเองก็อยากจะได้มันเหมือนกัน คุณเลือกที่จะนั่งดูหรือว่าเดินตามเขาไปตามหลังเขาไปตามรอยทางของเขาไปนะคะ แบบไหนจะรู้สึกดีกว่ากัน สุดท้ายค่ะ ก่อนจะหมดเวลากันไปใกล้จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยากไหมสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็กำลังเรียนอยู่ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ธุรกิจถามว่ายากไหมหรอ เนื่องจากว่ามันเป็นออนไลน์ 100% มันอยู่ในอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตหมด แม้กระทั่งการเรียนรู้นะ การเรียนรู้การอบรมต่างๆ เรามีหน้าสมาชิกให้เข้าไปศึกษาเป็น step by step ทำงานตามลำดับ เนื่องจากว่าเราเป็นออนไลน์ เพราะฉะนั้น นักธุรกิจที่นี่ค่ะ นักธุรกิจGDIนี้สามารถทำงานได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน อยู่ต่างจังหวัดไหนก็ตามนะคะ คุณสามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เราจะสอนเนี่ยต้องทำให้คุณเข้าใจพอสมควรถูกไหมคะ มันจะทำให้เราเนี่ย คือไม่ต้องมาเจอกันก็สามารถจับมือทำกันได้เลย เพราะฉะนั้นเครื่องมือต้องมีความมีประสิทธิภาพพอสมควรนะคะ อีกอย่างนึงก็คือระบบสอนงานทาง 21millionaire เนี่ยถือว่าเป็น ต้องบอกว่าเป็นระบบอันดับหนึ่งของบริษัท GDI แล้วก็ทำเงินได้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัท GDI นะสร้างรายได้สูงสุดในบริษัทนี้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นทีมงาน 21millionaire ของคนไทยเรานะเป็นทีมงานเดียวค่ะที่มีระบบ support สมาชิกในประเทศที่มีประสิทธิภาพที่สุดของ GDI ในปัจจุบัน นะคะย่าไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าจะ มากกว่าหลายๆที่หรือเปล่านะคะแต่ขอให้มั่นใจว่าในส่วนของธุรกิจ GDI นั้น 21 เป็นอันดับหนึ่งเป็น number one นะคะทีนี้เรื่องของการเรียนการสอนต่างๆเนี่ยเราจะพัฒนาองค์กรเนี่ยให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นก็เลยมีระบบขึ้นมาเพื่อให้เราได้ส่งต่อกันได้ง่ายคุณไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างสไลด์ใหม่ทำเว็บไซต์ใหม่หรือว่าทำคลิปวิดีโอสอนทีมงานเพราะว่าระบบจัดการไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วดีไหมคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายอยู่แล้วค่ะจะว่าง่ายมันก็ง่ายจะว่ายากมันก็ยากจริงๆชีวิตดีๆมันก็ ไม่มีอะไรง่ายค่ะแต่ว่าถ้าเกิดชีวิตง่ายๆบางทีมันก็ไม่มีอะไรดีเหมือนกันถ้าเกิดวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อไปถึงเป้าหมายแล้วคุณมีฝันค่ะคุณมีฝันคุณฝันอย่างเดียวไม่ได้มันจะกลายเป็นความเพ้อเจ้อแต่ถ้าเกิดคุณฝันแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องทำให้ได้มันจะกลายเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นแรงผลักดันให้เราจะไปถึงยังไงคุณก็ต้องกล้าที่จะก้าวค่ะคุณจะได้มีรอยเท้าเป็นของตัวเองนะคะมาถึงสุดท้ายจริงๆแล้ว สำหรับใครที่มีคำถาม ทำไมเครือข่ายที่นี่ถึงมีความมั่นคงในธุรกิจในเรื่องของการเงินแล้วก็เวลามากนักทำยังไงถึงจะมีอิสระทางด้านการเงินได้หรือว่าบริษัทนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า นะคะน่าเชื่อถือไหมได้รับการรับรองอะไรยังไงเนี่ยย่าไม่พูดถึงในคลิปนี้นะคะหรือใครที่สงสัยว่าเฮ้ยทำงาน ถ้าเกิดอยากจะมีรายได้7หลักโอเคทำงานไม่ถึง ไม่ทำงานกับคนแค่5คนเนี่ยก็ถึงได้เหมือนกัน2เดือนก็ล้านแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดอยากจะได้มากกว่านั้นล่ะทำยังไงหรืออยากจะทำแค่แบบไม่ถึง3ปี5ปีได้ไหมอะอะไรเงี้ยทำได้หรือเปล่านะสุดท้ายมีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศมีนะคะมีตัวอย่างแล้วก็ถือว่าเป็นระดับหลายสิบล้านเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ตรงนี้เนี่ยขอให้คุณ มาเจอกันกับย่าแล้วก็ทีมงาน 21 Millionaire นะคะทุกๆวันศุกร์ค่ะห้อง intro นะคะตอน 2 ทุ่ม intro นะคะ 2 ทุ่มตามรายละเอียดที่ให้ไว้ข้างๆนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดตามลิงก์เข้าห้องได้ที่ใต้คลิปใต้วิดีโอนี้ หรือถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกหรือว่าลงทะเบียนไว้แล้วก็ติดต่อกับพี่เลี้ยงของคุณโดยตรงส่วนใครที่อยากจะร่วมงานกับย่าให้ย่าแล้วก็ทีมงาน21เนี่ยได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณให้ทีมงานย่าเนี่ยได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณการันตีถึงความมุ่งมั่นแน่นอนค่ะความสนุกด้วยนะคะเราจะคุยงานกันอย่างสนุกสนานด้วยความเป็นครอบครัวธุรกิจจริงๆเราจะไม่ซีเรียสกันมากแต่เราจะเคร่งครัดกันบ้างนิดหน่อยสำหรับสมาชิกใหม่เพราะเราอยากจะให้คุณนะคะได้ผลลัพธ์จริงๆจากธุรกิจขอแค่คุณตั้งใจทำตามเชื่อฟังพี่เลี้ยงนะคะถ้าเกิดว่าดื้ออาจจะมีดุบ้าง นะขออภัยถ้าเกิดดื้อมีดุบ้างนะสำหรับน้องๆหลายคนโดนกันไปเยอะแล้วนะคะแต่ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่ย่าจะมอบให้คุณเนี่ยมันคือผลลัพธ์มันคือความสำเร็จของคุณจริงๆไว้เจอกันนะคะลงทะเบียนสมัครหรือว่าขอรับข้อมูลกับย่าได้ที่ www.bonusonline.ws แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป EP ถัดไปสวัสดีค่ะ